สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เขาซูซอ,องสกตแก้วสลาว,าวเชนเก้เชนเคยอีกแล้วเนาะวันนี้สกตแก้วจะพาไปกินมักเดือยมักเดือยวะหรือมักเดือยอะไปนอมาเลยมักเดือยวะหรือมักเดือยวะคน,นไายแน่ที่เคยกินมากอันนี้บ้านเขาเอินไหมอย่างก็จูบปุกมักเดือยบอทุกคนเลยมกักอย่างก็ ดูที่ประเทศไทยเขาเดินวัวลายหลายหลายบ้านหลายแข่งหลายเมืองเนาะเจอเอิญมาหมากอย่างเนาะหมากอันนี้นะอันนี้นะทุกคนมันเป็นแบบนี้นะมันก็สามารถกินได้แบบนี้กินยิบไปได้แต่ว่ามันบ็ได้บอันนี้ก็ชาวิก๊กเจ๊กปลูกไว้หลายหลกสองสองปแต่ว่าวมันนี่สิมาลองต้มเบงชิมเบงเพราะว่าบรได้กินหลายปีแล้วเนาะ บม่ได้กินหลายปีแล้วแต่ละบ้านทุกคนเอิญมาเอี่ยงนอนนี่ยอ้เหาก็จะเอาใบมันออกแล้วเหาก็แล้วเหาก็จะติต้มแล้วเนาะไปนำมาเมื่อกี้ไอ้เนี่ยไว้มันสุกเลยแม่จนทิ้งลายแม่ทุกคนนี่ใครมากกินเนี่ยบอกือว่าบ้าน คนเอินวามากเอยียงเนาะสำหรับตันสากิจเกี้ยวเอินมกัมกมักเดือยเนาะจะเอินประมาณนี้มักเดือยบอกตามภาษาของขิที่พอเมย์พา่าเอินมาเนาะแล้วทำน,นี้เฮาเมื่อน,นี้เฮาก็บอกเอาลายเอาทำน,นี้ก่อน,อน,นทุกคนจงให้มันสุกทั้งแรนนะไปนำไปต้มเลยทุกคน นี่ก็กบอ้อยเดี๋ยวเราจะล้างก่อนล้างกับไปตรง,งล <c oughs> ารงา้าง่ยกเนาะอุดมเลยเราก็จะเกยบเอาลงหม้อเท้าพักน้ำไว้ทุกคนเออแล้วนี่รู้เลยไงว่วน้ำมันน้อยพอด เนี๋ยหฮาต้มไปแล้วก็ห่าจีท่าเบิ่งนตอนมันสุกเลยก็หฮาวจีพาทุกคนไปกินโอเคอันนี้มันก็นจะสุกแล้วเด้อทุกคนม็นการสุกแล้วบอกอออ้อนนี่ก็สุกแล้วทุกคนนี่ก็เป็นหมักหม,มักเรือหมักเรื่อยเอเรื่อนี่ใครเคยกินแล้วนี่วอคือมันแบ่บเอ ไปเราไปล่างกินกำกำเลยทุกคนเจ้ามาคุณลองกินว่างันนี้นำกันเสียบๆนะในห่อลายปีบุ๊ได้กินเนาะค่ะกำมาได้กินปีนี้เนาะเพราะว่าอย่างบุ๊ดปุ๊กบุ๊ดปุ๊กห่ากันมาปุ๊กปีนี้ทุกคนปกระป๋องลายเนึ่งสองต้นเนาะอ่าแต่ละบ้านแต่ละแขวงแต่ละเมืองเนี่ยดูประเทศคนบ้านเราเขาจะเอิ้นญอาไรเนาะค่ะอะไรแบบนี้ใครเคยกินไหมบอ คอมเมนต์บอกต่อกยั่นันด้วย่าเอนบางอย่งเนอะแล้วก็เคยกินแซ่บโปะ่ะ